นี่ครับควานชิดกำลังสิย่างปลาให้กินพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อตีหนึ่งแล้วเด้อครับตีหนึ่งตีหนึ่ง
ปลา ไหนโชว์ปลาหน่อย โชว์ลายขวางโชว์ลายขวาง ไม่เอาหน้าออกเออ
มาเด้อครับมาเด้อมีแต่ปลากดเอ้ยต้อยครับ
ของเขาของเขาครับ
ของเขา
<laughs> โอ้ยยัง บ่มีมือกล้องครับให้ควานชิดเราหวาน ส่วนมากสิมี หลายแต่ป้า20นะครับ
เฮ้ยกุ้งไง
เราได้กุ้งแล้วหมานกุ้งแล้วว่าซั่น
พูด กุ้งกุลาลำนึงนั่น
หมานกุ้งแล้วครับ
กุ้งไงเลยกุ้งไงลำเลย
เขาสิเอาอยู่เองเนาะ
อุ้ยเดี๋ยว
กูไปหาเพิ่นว่ะ นู่น
สะเบิงปลาเต้นครับเอ้าเต้นเต้นสิลูกบ่เต้นพี่เต้นเองนะ
มันนึงมันเต้นอยู่
เบิ่งปลาเต้นครับเสียนบ่
อู้คนใดกุ้งไก่เลยคนนี้
กุ้งกามกามนะครับมีมาตลอดนะครับ ทุกปี ได้กันประจำเต้นแล้วครับ
เต็มแล้ว
อีกสิลูกอีกสิ
มันอีกอยู่พูดอยู่แต่
นู่น นู่นนู่น
น้ำเหตีเอาเหห่างมาเว้ย
นู่น ถ้าเอา20มานะครับได้กลับเฮือนแต่เดี๋ยวนี้ครับ
นี่
เพราะว่า ปลาหน่อยมันหลายนะครับก็เลยบ่อยากเอาก็เลยเอาแต่
โอ้
คัดใส่นิดนึงนะครับ25
อุ้ยหอยไง เด็กกลุ่มไงท่าน
หันดากหากล่องอยู่เว้ย
หันดักจังได๋คุณ
มีบ่บ่มี
มันบ่มีแล้วมันเต้นออกหมด
มันมีอยู่นั่นนะนั่นนะ
แต่ว่า
พอได้อยู่ครับตอนนี้ไอ้
ดูด
น้ำบ่ทันลงนะครับ
ยัง
อีกจักหน่อยก่อน ตอนนี้ก็เลยลองวานเบิ่งก่อนนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาดูปลาดู
เอาหอยออก
เอ๊ะ
มีแต่หอยเชอรี่บ่อย่างใหญ่เลยครับ ถ้ามีเครื่องนะหายบ่อยากสิเว้า
ก้อยแซ่บๆเนาะ
ก้อยเอาตาออกนะครับเนาะ ใหญ่
ใช่กับพ่อ
เดี๋ยวลุยต่อครับ
เอา40คนจักหน่อยเนาะ
40 ดีกรี
ยังนั่น
นู่น
โอ้ยปลาคอน้อยจะได้ก็คนใส่ก็ซื้อน้อยเนาะ มันจะไปใส่
เราใส่มองนู่นนะครับเห็นบ่ เริ่มเต้นได้พุ่นละ
ก็คือแท้ ถึกมองเด้อ
มองอันไหนนะ55 50
เดี๋ยวอย่าเงียงไปเด้อ
โอเค จอบบ้านครับเปิดไฟก็บ่ได้นะครับบางเทื่อ เปิดไฟป้าหายหมด หอบขึ้นเลย อู้อู้หลายอู้อู้ อู้
ตัวไหนตัวไหนอู้
อู้พี่น้องเอ้ยถ้าแนบเห็นนะครับนู่น ปลาเต้นเต็มเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเงี้ยงยิ่งจะเดือด มองมันโมเมนต์โอ้ยแหโมเมนต์20นะครับนี่25ปลาขัดใส่ปลาสีโตสวยๆขึ้นนะครับ เมืองรอบนี้น่าสิได้อยู่มั้ง
โอ้
ว้าวนี่ครับได้ของปลาคออีก
โอ้เดี๋ยวปลาคอ
<laughs> มัน โอเค
ดีแล้ว บอกว่า
นะครับมัน เดี๋ยวรับชมกันครับ นี่ครับเบิ้งบังนี่ครับอู้หลายเลย
เอาปลาขอขึ้นก่อน
ได้พอมกเลยครับ นี่ครับ
ตัวเป็นไงเก็บไปหมดเลยพอ
ตะวัน ล่อให้น้ำบกนะครับ สีวานเอาสัก พ่ออิ่มมือใช่ใช่ นะครับ
พออยู่พอกินไปละ
พออยู่พอกินนะครับ ได้โชว์ปลาคอเลยปลาคอนะอู้
ปลาคอยไม่มี
บ่ว่าท่านเอาออกมาบ่ แต่ปลาคอเซยครับผมพี่น้องคอ
ไรชุดดิ
บัว
<laughs> ยังมีการถามอยู่
ไหล ไปสดไหลสดเท่านึงละ
ไรเส้น
แค่ไม่มันเลย ไปหาซื้อไปขอ
เอาจะ72เนาะแห่หน้าในวานน้ำ
72คืออยู่
72 82ไม่ใช่
ไปยังหน่อย ถือเขาปลาคอเสือยังวะ
นี่ครับปลาคอ ตัวกำลังสวยเลย
ปลาคนนี้มาหอดเลย อยู่ข้างใน
คืออยู่ครับถ้าเยี่ยงไฟ อันนี้เนาะถ้าเยี่ยงไฟปลามตื่นนะครับ นี่ผมพี่น้อง
เฮ้ย
ปลาคอ
หาหมดออกไปได้เลย
หวานมันครับ พอได้ต้มพอได้ต้ม เนี่ยครับ
หักคอหักคอ
โอ้หักขึ้นนะ
เสียของเสียของ
เสียของ
สีบสด โอเค
นี่
ยังไม่ทันเบิดอยู่นะครับเนี่ย
คนบ่ได้เส้นเขามาใช่เนาะ
เบิ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็น20นะ ผมบอกเลยคำเดียวนะ
โอ้ปลาเนื้ออ่อนมาแล้วปลาเนื้ออ่อนมาแล้ว
20นี่คือมันแบบบ่ทนปลดนะครับพ่อแม่พี่น้องเสียเวลานำ
ปลายอนนะ โอ้ครับ ปลายอนครับปลายอน
ก็เลย 25นี่คือปลาคัดใส่ขึ้นมานะครับ แม่นบ่นะสิ
แม่นอยู่
ถ้า20นี่เว้ยั
ค น20มันถือหลายอยู่ครับแต่บ่เต็มกิโลง่าย
ครับมันถึงหลาย มันเสียเวลานะครับส่วนมากก็จะมีแต่ปลาหน่อย
มุกเอา
แต่ก็เล่น25คือ คัดไซส์ โอเคเสียงหวานแล้วครับไปลุยไปเนาะ ไปเบิ่งปลาเต้นกัน นี่ มองเออตกหลุม เบิ่งปลาเต้นไปเนาะ เบิ่ง ปลาหน่อยนะครับเต้นเต็มเลยนี่ เบิ่ง
โอ้ยมันว่า20
มาโทษปลด ปลดไปแล้ว นี่ครับเบิ่งปลา เต้นเต็มเลย
จะมันไหมครับรอบนี้ครับ
ยิงต้อนเขาปิดเขื่อนนะพ่อแม่พี่น้องถ้าวานแบบ ถือแบบ ว่างแบบปลานะครับหอบขึ้นเลยครับบอกเลยคำเดียว1 ปีมีครั้งครับพ่อแม่พี่น้อง คนแถวนี้เขาแตกตื่นกัน สุดยอดนะครับ ต้องลงมาให้ได้สิติดธุระอันใดก็ หาเวลาลงมาให้ได้นะครับ
ด่า
ยังดากวะล่ะ อู้ปลากดแม่นวะ ปลาเนื้ออ่อน โอ้โหมันครับ ไปครับ
ตกนั่นตก
โอ้ก็ป้ามาโหลดแฮลูก
นี่นี่ นี่
ปลาเนื้ออ่อนครับโลละ เป็นร้อยเลยครับนี่ แพง ของแซ่บ
มันสิตกเนาะ
จกเอาวะ
โอ้
โอ้ย มันมีกลาง
นี่ครับ แม่ง
มันสวบนี่อันนี้เลย มันสวบไป
เดี๋ยวรอรับชมครับตอนนี้ก็นี่ ได้เติบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรับชมกัน
ยังคนเอง
ก็ป้ามาโหลดแห
มันหลอดแหหน่อยหลาย
เอ้า
นี่ครับควานชิดกำลังที่อยากปลาให้กินพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อตีหนึ่งแล้วได้ครับตีหนึ่งตีหนึ่ง
ปลา ไหนโชว์ปลาหน่อย โชว์ลายขวางโชว์ลายขวาง ไม่เอาหนาออกเออ
มาเด้อครับมาเด้อมีแต่ปลากดเอ้ยต้อยครับ
ของเขาของเขาครับ
ของเขา
<laughs> ไม่อยากหัวเราะดังครับพี่น้องอายเขา
มากินมากินสนุกเรา
ออนซิต เอามาแต่ไอ้ยังนะ เขาเอิ้นว่ามองปลาซิวมองเห็ดปลาแดกครับ
มองเห็นปลาน้อย
โอ้ ไหว
เพื่อ เพื่อใส่ไก่แถวคุณนะ
เดี๋ยวถ้ารอรับชมครับ คือนี่ยาว